ครับผม ลูกแรก หนึ่งแก่นไปแล้ว มาครับ เก็บสองแก่น เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เอาแล้ว ยังบ่หมดเลยนะครับ โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม หลังจากตี้เฮาบ่ได้เจอกั๋นมาประมาณสัก 2 ติ๊ด 3 ติ๊ดได้เนาะ วันนี้ไอ้เก่งจะปาท่านผู้ชมมาทำง้ามหนังสติ๊กกั๋นครับ ดูฮะ ดูไม้บะขามนี่นะครับ ถ้าคนตี้ดูเป๋นนะฮะ งามขนาดครับท่านผู้ชม เฮาแทบจะบ่ต้องได้เหลาเลยนะครับ แต่เฮาก็ต้องเหลาเนาะ ปรับมุมตังในมันนะครับผม นี่ พอดีอ้ายตี้ทำงานเปิ้นตัดตี้บ้านมาหื้อนะครับ เปิ้นมาหื้อไอ้เก่งดู ก็เลยว่าอาสาตี้จะทำหื้อเปิ้นนะครับ นี่ มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้เก่งจะปาท่านผู้ชมมา วาดขอบมันนิดๆ หน่อยเนาะ วาดขอบตรงนี้ แล้วก็เฮาก็ทำก๋านเหลานะครับ ทำก๋านเหลาเว้าๆ เนาะ แล้วก็เปลือกบางส่วนนี่เฮาจะบ่เอาออกนะครับ เฮาจะละไว้เป๋นลายคลาสสิกของมันแบบนี้เลยเนาะ มาครับผม เริ่มขั้นตอนแรกคือก๋านเหลาขอบนี้มันออกก่อนนะครับ เฮาจะเริ่มเหลาจากไอ้ตั๋วตี้มันหนาๆ นี่ก่อนนะครับ เหลาฝั่งนี้ออกก่อนเนาะ มาครับผม ครับ ก่อนตี้เฮาจะมาทำนะครับผม นี่กลับมาแล้วครับ หลังจากตี้ต่อด้ามมา ต่อด้ามมา สล่าเปิ้นทำด้ามใหม่หื้อเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีประมาณนี้ครับผม สองอัน เลื่อยนี่ไว้ตัดด้ามมันเนาะ แล้วตัดป๋ายมันเนาะ แล้วก็มีดนี่ไว้เหลานะครับ มาครับผม เริ่มก๋านเหลาเลย กำเดียวเฮาจะเหลาขอบตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ออกก่อนเนาะ มาครับผม เฮาจะเหลามันเว้าๆ นะครับ เมื่อเหลามันเว้าๆ หรือว่ามันเป๋นวงๆ เนาะ เฮาก็ต้องเหลาจากมุมนี้ก่อนนะครับ มุมนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็เหลาจากตรงนี้ขึ้นไป นี่ครับ ถ้ามีดมันคมนะครับท่านผู้ชม ก๋านเหลามันจะง่ายเนาะ นี่นะครับ แค่เฮาถูถูถูปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปมันก็จะไปแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไอ้เก่งได้เหลาขอบด้านในมันนะครับผม นี่ ขอบด้านในมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ข้างน้อยเดียวก็จะไอ้เหลาหื้อมันเรียบๆ หรือว่ามันเปียงๆ หน่อยเนาะ ขอบสองข้างนี้ แล้วก็จะปรับมุมมันเรียบร้อย ทางข้างนี้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับ แล้วก็คงจะบ่มีหยังมากครับผม สำหรับหนังสติ๊ก ง้ามหนังสติ๊กนี้นะครับผม เพราะว่าไอ้เก่งจะคงลายเดิมๆ ของไม้มะขามนะครับ คือเดี๋ยวก็จะถูๆ ไอ้ตรงนี้ออกหื้อหน่อยเนาะ ถูๆ เปลือกมันออกหื้อหน่อยนะครับ มาครับผม มาค่ะ ขั้นตอนก๋านเหลาเก็บงานตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็เอาไอ้เศษแก้วหรือว่าขวดแตกมาขูดรอบเนาะ มาครับผม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตเหลาเก็บงานหน่อยนะครับ หลังจากที่ได้เศษแก้วแบบนี้มานะครับผม เวลาใจ๊แล้วเก็บหื้อมันไก๋ๆ มือละอ่อน มือเด็กหน่อยนะครับ เพราะมันอันตรายเนาะ เดี๋ยวละอ่อนบ่ฮู้หรือว่ามาเตื้อไปย่ำใส่เนาะ ปาดตี๋นอย่างนะครับ เราจะขูดเฉพาะเปลือกที่มันจะปอกออกได้นะครับ ออกนิดหน่อยเนาะ แต่เราก็ยังคงไว้ซึ่งลายไม้ ลายเปลือกมันอยู่นะครับ มันคลาสสิกดีครับท่านผู้ชม นี่ สังเกตก็ฮะ เป๋นง่ามเป๋นต๋านี่ เราจะเอาไว้หื้อเจ้าเปิ้นอยู่นะครับ แล้วก็ข้อดีของก๋านตี้เฮาแป๋ง เฮาบ่เหลาออกนะครับ ก็คือมันก๋ำแล้วมันจะจับมือนะครับผม หรือว่ามันจะแน่นดีเนาะ มันจะบ่ลื่นนะครับ หรือว่าบ่มื่นเนาะ นี่ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเก่งตัดแล้ว เรามาทำก๋านมัดสายมันนะครับ มาครับผม สายมันนะครับ ใช้เลื่อยจิ๋วของเรานี่เลย วัดหน่อยนะครับ นี่ ความยาวประมาณนี้ เตะตรงง่ามประมาณนี้ นี่เลย กะด้วยสายตาเลย แม่นเป๊ะ แม่นเป๊ะ เฮาใจ๊เลื่อยตัดเป๋นฮ่องนี่นะครับ ทั้งสองข้าง เฮาก็จะใจ๊มีดเหลานะครับ ปอกตัวนี้เข้าไป มา บากหูโขงครับ บ่ใจ้หูโคนนะครับ มาครับ หลังจากตี้เฮาบากหูมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตั๋วมัดของมันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม สังเกตดูว่าเปลือกนี่ เฮาแทบบ่ปอกออกเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ แต่เฮาจะเอาตรงก๋างมันออกเนาะ เพื่อตี้เป๋นตั๋วเว้ามันนิดนึงนะครับผม ตี้มันจะแปลกกว่าหลังจากตี้มันมาง่ามมาได้บ่ได้นะครับ มาครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตมัดก๋งอ้ายเปิ้นก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ ตัดแล้วก็มัดเนาะ วัด เหมือนเดิมนะครับ วัดจากป๋ายเนี่ยมา พับเกิ่งก่อนนะครับ โอเค พับเกิ่งแบบนี้เลย เอาสองหัวนี่มันเต้ากั๋นนะครับ เอาสองหัวนี่มันเต้าๆ กั๋น แล้วก็หูดลงมา หูดลงมา โอเค เราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วมันจะได้สองเส้นพอดีครับ ครับผมหลังจากที่ได้หนังยางไป2เส้นแล้วนะครับเราจะมามัดกับ หีโกงนะครับผม ต้องอู้เวยๆหน่อยเนาะเพื่อความประชัดนะครับอู้ง่ายคือตืดกงนั่นนะครับผม ไอตัวนี้เราจะบัตัดให้ไอ้เปิ้ลเดียวให้ไอ้เปิ้ลบัตัดคนเดียวนะครับถ้าเปิ้ลชอบไอตัวนี้ที่มันน้อยลงเนาะ เราก็จะมัดมาครับ การมัดหีโกงนั้นแต่ละคนนั้นจะมัดมาเหมือนกันนะครับ เนาะไอเก่งมัดในแบบของไอเก่งแบบนี้นะครับ ใช้เตียน ตีนเหยียบไป แล้วก็มัดครับท่านผู้ชม ดึงมันตึงๆนะครับ สายโกงเนาะถ้าบ้าน มันจะ เส้นใหญ่เกินนะครับ ไปตรงที่เขามัดเนี่ยเนาะ มันจะบะเคิ่งกันนะครับ นี่ แหมรอบหนึ่ง เราก็จะเอา ไอ้ตัวนี้นะครับ มากองตรงนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยครับนี่แต่ละข้างหนึ่ง ขออนุญาตมัดแหมข้างหนึ่งก่อนนะครับมัด หนังยางนี่ติดหีกงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมามัด กับด้ามมันเลยเนาะ มาครับผม จะมามัด ขอให้เก่งนี้ไอ้เก่ง จะบัใจข้างนี้เข้านะครับ มาดูนะฮะมันจะมีข้างหยาบๆที่เป็นโคนเนาะแล้วก็ย่ามข้างที่มันเรียบๆนะครับ จะใช้แค่ด้านนี้ออกด้านนอกเนาะ นี่นะครับ หรือว่าที่ทางบ้านเก่งคือปิ้นหีโกงนะครับ นี่
แก้ว ที่บ้านหนึ่งแกน
ดึงครับ
ไอ้แนวที่สามแกนไม่หรอก
ดึงตึงๆครับ นี่ มัดครับ
ว่าสลิงที่เก่ง
หนังย่างไอ้หนังโกงนี่มันเหมือนตอนที่ไอ้เก่งเป็นละอ่อนนะครับตอนที่เก่งเป็นละอ่อนนั้นมันจะเป็นเส้นแลบกว่านี้เนาะ มันเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับไอ้สี่เหลี่ยมแบบนี้ ความคงทนมันก็จะน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ การมัดนั้นมันก็จะยากหน่อยเนาะ ดูวัดดูนะฮะว่าไอ้สองตัวนี้มันตึงเต้าเดียวกันก่อนนะครับ เราค่อยมัดเนาะ โอเคครับผม ดึงตัวนี้ขึ้นมา การมัดหนังสติ๊กนั้นแต่ละคนจะเหมือนกันนะครับครับท่านผู้ชมสำหรับหนังสติ๊ก นี่บ้านๆของเรานะครับนี่ครับ ก็คืองานเป็นงาน original หรือว่างาน เดิมๆของมันนะครับ ก็คือทำการเหลาเพียงแค่ง่ามด้านในออกเนาะแล้วก็ทำการ มัดเสร็จเรียบร้อยยิงได้แล้วครับนี่ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งขออนุญาต อาจจะ ตัดด้ามออกประมาณนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตัดสั้นไปเดี๋ยวมันจะประจับมือนะครับบางท่านก็มือใหญ่เนาะ ขออนุญาตตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่เราตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ความยาวของด้ามจับประมาณนี้เนาะก็เก่งกับเผื่อไว้ให้มืออ้ายเปิ้ลอยู่นะครับนี่เผื่อได้ประมาณนึง ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งจะลอง ไปทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะว่า ง้ามหนังสติ๊กนี้ ความเสถียรของมันจะได้ก่อนนะครับผมไปครับเดี๋ยวไปเก็บก้อนหินแล้วไปทดสอบกันครับผม มาครับท่านผู้ชมไอ้เก่งจะทำการ ทดสอบ หนังสติ๊กที่ไอ้เก่งทำตะกี้นะครับผมตัวนี้กับก้อนหิน 5 ลูกนี้นะครับผม5ลูกนี้ ไอ้เก่งจะเอากระป๋อง3แกนนี้นะครับไปตั้งไว้ฝั่งถนนฝั่งพุ้นเนาะกับ ความยาวกว่าความกว้างกับประมาณสัก10 กว่าเมตรนะฮะไปครับเดี๋ยวขอไปตั้งแล้วก็เอามาทดสอบกันนะว่า หนังสติ๊กหรือว่าง่ามโป่งอันนี้มันเสถียรก่อนนะครับผมมาครับ รอกำครับรถเป็นไปสวนลงมาอยู่ นะครับท่านผู้ชมที่ตั้งฝั่งถนนฝั่งพุ้นนะฮะ ที่โคนเสาต้นเสาไฟไว้นะครับเราลองมาดูนะฮะลูกกระสุน5แกนเราจะทุกสักกี่แกนครับผมมาครับ มาครับผมลูกแรก1แกนไปแล้ว มาครับ เก็บ2แกน เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เอาแล้ว ยังบ่หมดด้วยนะครับ โอ้ พลาดไปครับพลาดไป แหมลูกหนึ่งครับ แหม2คู่ลูกนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลูกกระสุนแหมลูกหนึ่งครับเดี๋ยวไปเห็นแหมลูกหนึ่ง <laughs> 4ลูกปีเมื่อแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการทดลองยิงนี้ครั้งนี้ก็ถือว่าความเสถียรของมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมวันพรุ่งเราจะส่งงานให้ ลูกค้าหรือว่าให้อายเปิ่นนะครับผมพอดีอาสามาทำให้เปิ่นเนาะงามของงามนี้โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไว้ ปากันใหม่คลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปซ่อหากินหรือว่าจะมาทำ งามหนังสติ๊กหรือว่างามผงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนั้นรอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขออนุญาตไปเก็บกระป๋องก่อนนะครับผมไปครับ สวัสดีครับ แบบแบนเลยครับนี่แบนๆเลยไปครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม นี่ ว่มเลยครับ <laughs> ของจริงของจริงบอลลังต้อมนี่แกนี่โดนเฉียดๆครับเลยโกนไปเนาะแต่2แกนนี้โดนเต็มๆครับไปครับผม